วันนี้ ก็ขออนุญาตเรียนว่าเมื่อสักครู่นี้ ผมก็ได้รับแจ้งว่าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ได้มีการจับกุมดำเนินคดีแล้วตอนช่วงประมาณใกล้เที่ยง สำหรับร้านที่จำหน่ายไข่ในราคาที่แพงนะครับ ข้างโรงเรียนพุทธชินราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกขายไข่ไก่เบอร์2เนี่ยราคาแผงละ140 บาทซึ่งก็ตกลูกละประมาณ4.70 บาท ซึ่งราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยไม่ควรจะเกิน3.70 บาท เท่าที่ทางจังหวัดรายงานมาเพราะนั้นตอนนี้ก็ได้มีการดำเนินคดีแล้วก็ส่งไปที่สภ.เมืองพิษณุโลกแล้วเป็นต้นและจะดำเนินคดีกับ ทุกรายที่ดำเนินการในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าต้องขอความร่วมมือ นะครับเพราะว่า ขณะนี้เนี่ยเราก็เผชิญกับสถานการณ์โควิดที่ทุกคนก็ทุกข์กันมากอยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีการ ค้ากำไรเกินควรก็เท่ากับไปซ้ำเติมสถานการณ์ ซึ่งไม่สมควรที่จะให้เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าพี่น้องประชาชนมีเบาะแสที่ไหนก็แจ้งมาที่1569นะครับรวมทั้งสายตรวจของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็สายตรวจของหน่วยงานป้องกันปราบปรามการกักตุนสินค้าและค้ากำไรเกินควรของระดับจังหวัดก็จะออกไปตรวจตราดำเนินการด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์เร่งด่วนในเรื่องของไข่ที่ ขาดตลาดในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่ามีการเพิ่มกำลังซื้อขึ้นหลายเท่ารวมทั้งอาจมีการส่งออกไปจำนวนหนึ่งด้วย นะครับ ก็ ผมก็จะได้ออกประกาศ ห้าม การส่งออก ไข่ไป นอกราชอาณาจักร เป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์ จะดีขึ้น ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็จะทดลองมาตรการนี้เป็นเวลา7วันก่อน ก็จะดูว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นหรือไม่นะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เช่นอาจจะต้องขยายเวลาออกไปเป็นต้น อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการประสานงานกันโดยกรมปศุสัตว์ ก็ จะไม่ ออกใบอนุญาตส่งออกให้ เช่นเดียวกันเพื่อให้สอดรับประสานเป็นแนวเดียวกันเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ไปนะครับ เป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่า คิดว่าปริมาณไข่ที่ออกมา สำหรับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมีเพียงพอสำหรับการบริโภคนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบ